อื้อหือ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมีแต่โอ้โหล่ะได้แต่แค่โอ้โหล่ะ ซิมก่อน สายตาของแต่ละคน มันมองแต่ละอย่างนะครับมองแต่ละอย่างบ่ได้ บ่ได้ต่างกันหลายนะครับคือเฮาเบิ่งหนังเรื่องนึงจังซี่ การที่ผมมาถ่ายคลิปถ่ายทอดนี่ก็คือนี่ก็เหมือนกับซีรีส์เรื่องนึงเป็นภาพยนตร์เรื่องนึง นะครับ เป็นเป็นหนังเรื่องนึง สวัสดีครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยนะครับผม อ่ะ มื้อนี้ของมักของอยากมาแล้วครับผม <laughs> ได้เนื้อมาร้อยหนึ่งนะครับผม มีตับ เนื้อ เนื้อสะโพกตับแล้วก็ คันไทนานะครับ มีเลือดมีเพียนะครับเพียเอาไปต้มละ เพียต้มสุกอยู่นี่นะครับผม จะมาเฮ็ด ลาบนะครับหนึ่งร้อยบาทก็เท่ากันกับเฮา ไปซื้อเพื่อนนั่นแหละนะครับที่มีร้านละร้อยก็ ร้อยบาทก็ซื้อผักหอมสักสิบบาทนะครับผมเครื่องปรุงเป็นของเรานะครับเครื่องปรุงอยู่เมียอยู่เฮียนอ่ะจวดเลยนะครับผม ว้าว โอ้ยตับ จะซอยใส่ ซอยใส่ก้อยนะครับผมจะเฮ็ดเป็นก้อยมื้อนี้จะ ลาบ อ่า อัน ธรรมดานะครับมื้อนี้จะบ่ซอยจุบ่เฮ็ดแจ่วซอยจุเนาะ ไปตามเบี้ยนั่นแหละ <laughs> เบี้ยมันมีน้อยนะครับผม เฮ็ดตามน้อยมีน้อยกินตามน้อยนี่ละ อืมอันนี้งามงามพุ่นนะ คันเทนานะครับ พอดีกับฝนเมียดเมื่อเช้านี่ <laughs> โอ้ยฝนเมียดอยากกินก้อยเด้อว่าซั่น พอดีในเว้าเราก็เลย บ่เซาจักเทื่อ <laughs> ฮะ ว่าเรากินให้มันแล้วซะ นะครับ คันเทนา อื้อหือ เนื้องามๆเลยครับคันเทนาขาวๆเลย ตัวนี้เนื้อที่เพิ่น เนื้อที่เพิ่นอ่า เติมให้มันบ่พอร้อยนะครับมื้อนี้ซื้อมาร้อยหนึ่งจ่ายคนละครึ่งนะครับผมจ่ายคนละครึ่งก็คือห้าสิบบาทนั่นแหละ ในทุนเจ้าของ แล้วก็ทุนของคนละครึ่งก็ ห้าสิบบาท เป็นหนึ่งร้อยบาทจะซอยซอยตอนน้อยๆนะครับ เพราะว่าจะไปขัวน้ำ แบ่งขัว ขัวครึ่งนึงแล้วก็ใส่เลือดครึ่งนึง เนาะ เฮ็ดครั้งเดียวเลย ซอยอัน เมียดฝนใหม่ๆเขาๆนะครับ หยิบดวงได้กับซ้ำเก่านั่นแหละเมียดเขาคือกันเบิดนะครับ มันมันนี่นี่เกล็ดมันน้ำน้อยหนึ่งก็มี แม่ค้าเพิ่นก็รู้ รู้ใจนะครับว่าผมมัน มัก มักอ่าที่มันเป็นติดติดมัน มักติดมันมักอ่าพวกเสือฮ้องไห้นี่ล่ะ อื้อหือ มันดีดี เอาจักบาทจะว่า <laughs> จิ้มน้ำจิ้มน้ำเพียเลย อดบ่ไหว โอ้มันดีเลยอีกจะค่ำกันนะ <laughs> นะครับ เยี่ยมน้ำเพียน มันดีมันดี เอาแบบเรียวไทม์เลยเนาะ เฮ็ดไปนำกันกินไปนำกันนี่ล่ะ อืม อื้อหือ อันนี้บ่สับ อันนี้จะมาสับหน่อยหนึงก็ได้ นะครับ เอา ฝักฝักจังหน่อย อืม พอมันพอมันบ่เป็นตอนหลาย เอาพ่อนบุ่มๆนี่ล่ะ
สบายดี มินตาสาวลาวค่ะ
<laughs> เป็น
ก้องเล้งก้องเล้งเนาะ บ่
แม่น
เจ้าคือบ่เอาดวงใหญ่ๆดวงใหญ่
หึ อันนี้ก็คือกันเหมือนกัน
เอาผ้ามาห่ม
บ่สีเศร้าเลยเด้บ่
เศร้าแล้วบ่
ที่เอาพ่อมัน บุ่มบุ่ม ฟักแหลกหลายมันบ่แซ่บ อืมอ่ะเอาละพอละซ้ำนี่ โอ้ได้หลายเติบ
เนื้องามๆเนาะ
งามเจ้านี่บ่ต้องห่วง อันนี้ใส่ ใส่เนาะครับนี่ อันนี้ใส่ใส่เพี้ยเฮาต้มแล้วเฮาต้มสุกแล้ว เฮ็ดเป็นเครื่องในมันนะครับ อือหือ โอ้ยคักเลย จะ
ซอยหอม
ซอยหอมใส่หอมนะครับ หอมสิบบาทได้หลายๆมื้อนี่เจ้านี่ ได้หลายอีหลี สะระแหน่ อ่า
บางเจ้าได้น้อยหน่อยนะ
แม่น เนี่ย
อืมอืมบ่ใส่บ่
ฮะผักแพรวบ่
อืมใส่หัวเครื่อง
เอาใส่เบิดใส่เบิดซุอัน
อืม
มา ผักแพรว
ใส่เบิดแล้วบ่
อ่ะมาเบิ่เลยก็ได้
ใส่หลายมันจั่งได้หลายนะ
ใส่แล้วโอ้ย
หอมเด้
แบบเรียวไทม์เลยนะครับบ้านๆก้อยบ้านๆนะครับมื้อนี้ผมจะเฮ็ดร้อยเลือด แต่ว่าจะเอา ครึ่งหนึ่งเป็นขั่ว นะครับ คือมาร้อยนึงก็กินได้เบิดเฮือนน่ะนะครับก็จะกินเบิดเฮือนพุ่นน่ะ ผมจะบ่ค่อยมักซอยหอมอ่าให้มันมุนหลายนะครับ ผมจะเอาให้มันเป็นโคโลเคเลแน่ นะครับ มันจะ มีความสวยงาม โอเค เดี๋ยวไอ้ใบมะกรูด ใบมะกรูดผมก็ใส่นะครับใส่คือกัน อ่ะใส่ไปเดียวก็พอ ใบมะกรูด อืม อืมเรียบร้อย เนี่ย นะครับ พร้อมพร้อมลุยนะครับ พร้อมที่จะปรุงได้เลย นี่ครับ นี่ร้อยหนึ่งซอยได้ซ้ำนี่แหละ แล้วก็เราจะมาใส่น้ำเพียนะครับ น้ำเพียที่ต้มแล้ว อ่ะ เอาไปล้างล้างไปละเอาหม้อมาขั่ว จะใส่พริกนะครับ พริกเจ้านี่เผ็ดนะครับ จะใส่ประมาณนี้พอ พริก ผงชูรส ผงชูรสใส่นะครับ ช้อนชาหนึ่ง น้ำปลาเหยาะสักนิดหนึ่ง เสียมก่อนจะค่อยใส่เติมนะครับ พอ จะขอคนซะก่อนนะครับ ขมบ่ขมก็เอาตามนี้ละ บ่ได้ซื้ออัน บ่ได้ซื้อน้ำดีขวดมา เติมนะครับ ดีขวดที่ซื้อไว้มันเบิด ก็เลย บ่ต้องซื้อละซ้ำนี่ก็เอา ซีมันก่อนนะครับคร่าวๆมันก่อน คร่าวๆมันก่อน ใส่ข้าวคั่วเข้าไปครับ ใส่ข้าวคั่วไปในรู้สึกหอมรสนะครับ กับ ลาบกับก้อยเนี่ย เผ็ดนี่พอดีละ อย่างเงินพอดีละ นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าบ้านในใส่สี นี่ใส่หอม หอมใจใส่รุ่นหมู ใส่หอมเข้าไป อ่าเรียบร้อย อ่าตอนนี้เก็บได้ ใส่หอมเข้าไปแล้วที่ คนละแบบนี่ครับวันนี้สีสัน เนาะ พี่น้อง <laughs> เฮ้ย อันนี้บ้านได้ใส่สี ถ้าใส่สีก็จะเป็นสี เจ้าใส่จังหน่อยบ่
ใส่ไหม
ฮะใส่จังหน่อยเนาะ แต่ว่าอ่า หลังจากนั้นค่อยค่อยจะร่อยเอามีด คือว่าจะพอดีวะ พอดีนั่นแหละ ใส่บลด แม่ค้ายังถามอีกว่าเอาจักถุงมาท่าน
อืม จะมาถุงเดียว
เลยก็เลยบอกว่าเอาถุงเดียวถุงเดียวก็พอแต่พอดีครับนี่ครับ เป็นบรรยากาศเฮ้ย อื้อหือ สุดยอดเลยครับ น้ำลายแตกละบาดนี่พี่น้อง
หอม
อื้อหือ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมีแต่โอ้โหล่ะได้แต่แค่โอ้โหล่ะ ซิมก่อน มามามา ความเข้มเอาคุณผัดติ สงสัยเอาคือใส่อันน้ำปลาหน่อยๆหนึ่งพ่ออยู่บ่ท่าน พ่อนะครับเพราะว่าผมเอา เกลือใส่ในน้ำปลาร้าแล้ว เอาเอาน้ำเยอะหน่อยนึงก็ได้ ตัวนี้ อื้อหือ เนี่ย นี่ครับ <laughs> แล้วแล้วมิ่งแต่พร้อมที่กินทาครัว ทาครัวแล้วก็ที่มากินน้ำกันนะครับ อ่าข้าวกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับมื้อนี้ โอ้ยุ่งกลับมา มาครับมา ว่าที่เอิ้นมาครับมายุ่งมาก่อน นะครับกินข้าวแรงนะครับ ข้าวแรงน้ำกัน ก้อยเนื้อ <laughs> ก้อยเนื้อ ก้อยสุกก้อยดิบโอ้ก้อยดิบก้อยสุกนะครับกับผัก จากสวนเฮาเต็มจานคือเก่า นะครับ มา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 
มาม่ายุงมาก่อน ยุงหลาย
เป็น อาหารที่
เปิดพัดลม
มักนะครับ ของมักกินย่ำใดก็แซ่บ อืม
มันค่ำแล้วก็เลยยุงมา ตอนนี้เกือบหกโมงแล้ว
มีหลายๆผักคือเก่านะครับ ช่วงนี้คนละครึ่ง <laughs> มื้อนี้ใส่ซิทคนเครื่องแบบ โอ้ เหลืออยู่เจ็ดบาท เหลือเจ็ดบาท มื้ออื่น รับอีกสองร้อยเนาะ ลองชิมมึงดูขั่ว ขั่วมันจะคิดว่ามันจะมีมีรสของความหอม
คั่วแบบสุกๆดิบๆ <laughs> มันจั่งแซ่บ เผ็ดอยู่บ่มันจ้ะ
บ่ พอดีนะ เผ็ดหน่อยเจ้ามาใส่อีกไหม
ต้องใส่บ่ หึ
บ่
เอาบ่ใส่เนาะ
<coughs> ใส่บ่พอดีกว่าใส่เกิน คือความเข้มคือกัน ถ้ามันเข้มเกินมันก็เอาขึ้นยาก
อืม
เนื้อเจ้านี่ซื้อยามใดก็บ่ผิดหวังนะครับ ใส่นอเออเนี่ย ใบหูเสือ
เจ้าสบายเนาะ ยุงบ่กัดเนาะ
บ่รู้ว่ายุงบ่กัดหรือมันกัดแล้วมันบ่รู้เมื่อนั่นล่ะ คิดว่ามันน่ะน่าจะกัดบ่รู้เมื่อหลายกว่า
แม่นอีหลี
ได้กินก้อยก็คิดฮอดมะเดี่ยว มักครับ ก็ผู้อยู่นำนี่บ่ปานใด บ่ค่อยกินปานใด แต่ว่าจ่งไว้อยู่นะครับ ก็คือตักจ่งไว้แล้ว มื้อวันที่ สิบ สิบสี่นะครับ วันที่สิบสี่ ลูกหลานก็จะมานอนนำ วันที่สิบห้าก็ได้ทำงานได้เต็มมื้อเนาะครับ
ทั้งกินทั้งตบยุง
อืม แบบยาวๆนะครับผม คลิปพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ยาว ยาวอยู่แล้วบ่ตัดต่อนะครับ เอาแบบการใช้ชีวิตการอยู่การกินแบบจริงๆจังๆอีหลีนะครับ แบบอีหลีบ่แม่นว่า ตัดคอหลอกแค่แหละเนาะ ไม่มีการตัดระหว่างกิน เฮ็ดจริงทำจริงนะครับผม คนจริงๆเรื่องจริงๆไม่ใช่ นักแสดง <laughs> อืม <laughs> ยี่สิบกว่านาที ก็ถือว่า ได้ทำนี่ล่ะ ความอยากนะครับ ความอยากก็ได้แค่อิ่ม หิวหลายๆอยากหลายๆนะครับ อันนี้วัดจากตัวของผมเองเด้อ แม่นสิหิวหลายอยากหลายปานใดก็ช่างกินได้บ่เกินเก่าดอก เกินเก่าก็บ่บ่หลายนะครับผม กินได้ส่ำนี้ล่ะ หนึ่ง หนึ่งอิ่มหนึ่งคาบหรือหนึ่งคาบ หรือหนึ่งมื้ออาหารหนึ่งมื้อของคนที่ เฮากินเนาะ ได้แค่นี้นะครับบ่ได้เกินนี้ ถ้าได้เกินเกินจากนี่ก็คือฟื้นแล้วนะครับ การกินนะครับผมการกินของคนเนี่ยพ่อเพิ่นสอนเนาะ พอเพิ่นว่าของกินหน่อยมันก็จนใจผู้สิแบ่งนะครับ ของกินหน่อยกินให้อิ่มก็อิ่มกินให้เบิดก็เบิด นะครับเฮาจะกินให้เบิดก็เบิดเฮากินให้อิ่มก็อิ่ม แล้วแต่เจตนานะครับ กินกับหยังก็ได้ขอแต่ว่าถ้าประทังชีวิตจริงๆกินกับหยังก็ได้นะครับ ผู้ลางคนน่ะเฮียนของเฮียนของเจ้าของนี่สิขี้ถี่ เป็นบ่พี่น้องบ้านบ้านพี่น้องเป็นบ่ ถ้าเป็นของเจ้าของเนี่ยจะ เตย อ่ามีอ่าจงลาบไว้อยู่นะบอกพ่อหนูข้าวข้าวเหนียวมีอยู่พ่อยิ้มมาเนี่ย มาดูสิ
มัน มันมีข้าวเจ้าบ่อะไร
ฮะข้าวเจ้านั่นก็มีจะนั่นก็มีมี
เต้ยอันมีหมูนะหมูเอาหมูมาทอดกิน
มีไข่มีหมูมีอะไรอยู่ คือเก่าคักถึงหัว จะกินให้อิ่มก็อิ่มกินให้เบิดก็เบิดนะครับผมมันมันอยู่ที่ว่าเจตนานะครับ อ่าเพิ่นว่า <coughs> ก็ขอบคุณนะครับสำหรับอ่า เอฟ ซี ที่ติดตามมาตั้งแต่พูนเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามา ก็ติดตามมาตั้งแต่สมัยก่อนๆนะครับอ่าก็รู้จักมักคุ้นกันดีผู้ลางคนก็ว่าเออเพิ่งจะอ่า มีการแจ้งเตือนนะครับก็เลยเข้ามาเบิ่งนะครับ อ่าก็ว่าคิดฮอดตั้งแต่สมัยเก่าๆอ่าคิดฮอดตั้งแต่สมัยเก่าๆก็ยังจำได้ครับติดตามเมื่อเก่าก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามมาตลอด ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจเข้าใจทุกคอมเมนต์เข้าใจทุกกำลังใจนะครับผมในความคิดของคนเฮามันมันมันบ่ได้ต่างกันนะครับผมว่ามันบ่ได้ต่างกันก็มีส่วนถูกก็มีส่วนผิดนะครับเข้าใจผิดก็มีเข้าใจถูกก็มีนะครับ คนที่อ่า คอมเมนต์มาที่ว่าเข้าใจตรงกันครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ก็เยอะนะครับ ที่ว่าก็มีส่วนหน่อยที่ว่า อ่าคอมเมนต์มาแล้วก็อ่า เจตนารมณ์หรือว่าความเข้าใจไปคนละอย่างนะครับผมแต่ว่าส่วนมากก็คือเข้าใจได้ถูกนะครับ เข้าใจได้ถูกต้องการใช้ชีวิตของเรามันบ่ได้แตกต่างกันหลายหรอกนะครับ สายตาของแต่ละคน มันมองแต่ละอย่างนะครับมองแต่ละอย่างบ่ได้ บ่ได้ต่างกันหลายนะครับคือเราเบิ่งหนังเรื่องนึงจังซี้ การที่ผมมาถ่ายคลิปถ่ายทอดนี่ก็คือนี่ก็เหมือนกับซีรีส์เรื่องนึงเป็นภาพยนตร์เรื่องนึง นะครับ เป็นเป็นหนังเรื่องนึง ในชีวิตของแต่ละขั้นตอนแต่ละบทแต่ละตอนที่อ่า สายมิ่งสายแน่น จาก พระอินทร์พระพรหมที่เพิ่นกำหนดให้เฮามา เดินแบบใดเฮาเล่นแบบใดบทแบบใดผู้กำกับเพิ่นอยู่ข้างบนเฮาสิหลีกเลี่ยงบ่ได้นะครับ หลีกเลี่ยงผู้กำกับไม่ได้ ถึงจั่งใดเฮาก็ต้องเดิน ตามที่เพิ่นขีดไว้นะครับ ถึงบทโศกก็โศกถึงบทเศร้าก็เศร้า ถึงบทไห้ก็ไห้ถึงบทโหดโหดก็โหดถึงบทโรแมนติกก็โรแมนติก ก็ไปประมาณนั้นเนาะครับผม แต่ตั้งแต่เพิ่นสิขีดให้ยอมรับชะตากรรมทุกๆอย่างเด้อครับเด้อ ยอมรับชะตากรรมทุกๆอย่างก็แล้วกันนะครับถือว่าเฮาสร้างมา อ่าใส่เว้นใส่กรรมใส่หยังไปสิเกิดเรื่องหยังขึ้นแล้วก็แล้วแต่ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ฮะ ก็ฝากเบิ่งต่อๆไปนะครับเบิ่งใน ละครตอนต่อไปติดตามวันพรุ่งนี้ <laughs> ป่านละครวันนี้ <laughs> เอาสำหรับมื้อนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
สบายดี